สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
ค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อหมูอิง
โบอิงเด็กหญิงอะไร
หนูเคเธอ แล้วกลับบ้าน
วันนี้จะมาอะไรมาคะ
ร้องเพล
ร้องเพลงอะไรคะ
งร้องพัดตึง
ลมพัดตึ้ง <laughs> พร้อมยัง
พอแล้ว
พร้อมแล้ว เอ้ารู เต้นสวยๆค่ะ เต้นสวยๆลูก อ่ะลงลงอ่ะเต้นสวยๆดีๆร้องด้วยนะคะ
จ้ะ
โอ้ย เต้นเสร็จยัง ใส่เอวหน่อย ใส่เอวหน่อยค่ะ ใส่เอวยังไง ใส่เอวสวยๆ ใส่ตูดใส่ตูดใส่ตูด
เอา